ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็ป้าคำใสก็ไม่ได้ใส่ แว่นตานะคะ หยีจน คิ้วจอดกันแล้วนะคะ หนึ่งท่าน ถ้ามีคนเยอะก็ป้าคำใสก็ดีใจนะคะ อันนี้ก็คนดูหนึ่งคน โอ้ยเฝ้าลานปู่ก็สงสัยจะรับค่าโต๊ะ อาจจะนอนหลับปะ FC แล้วนะคะเนาะ รับค่าโต๊ะแล้วนะคะ ก็เลยเอาคลิปมาถ่ายนะคะ ก็วันนี้ก็อยู่นาลุงพลเฝ้า ลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็ดูเสื้อผ้าก่อนนะคะ นี่ค่ะ เปิดพัดลมด้วย อย่าหนีปากันเด้อ เดินไปด้วยกันนะคะ ยังอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าหลอกกันเด้อว่ายังอยู่นะคะ เหมือนเพลงเขาร้องอะไรนะ ผีหลอกก็ยังพอทน แต่คนหลอกคนนั้นสิจนวายวุ่น ผีร้ายยังไม่เท่าตัวคุณ หลอก หลอกอะไรนะ หลอกฉันหัวหมุน เพลงตั้งแต่สมัยนู้นนะคะจำไม่ค่อยได้เนาะ โอ้ 81 ไลค์แล้วนะคะ โอ้โห 5 ล้านดวงใจนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆโหโอ้ย เหลือลดลงมาอีกแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ สมัยคิดถึงตอนอยู่กกอกเนาะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆนะ หน้าบ้านลุงพลนะคะ ก็พอดีเหลียวไปก็เห็นลุงพลเลยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะภาษาอังกฤษนะคะ ก็ ยังอยู่ค่ะนะคะ ก็ ยังอยู่ค่ะ ชื่อว่าอะไรเนาะ ค่ะ ก็เขียนภาษาไทยมาให้หน่อย โอ้ย รถใครเนาะเนี่ยรถใครเนาะ รถเออหรือเปล่าเนาะรถโอ้มาแล้ว โอ้กินข้าวกับอะไรอยู่ตรงนั้น ทอดไข่ โอ้ยทางนี้ก็จะทอดไข่ จะต้มไข่ทอดไข่แล้วลูกเอ้ย โอ้ก็มาจากครัวกลางแล้วนะคะ ว่าทอดไข่ แม่คำใสก็จะทอดไข่นะอุ้ย4 ล้านดวงใจแล้วนะคะ 82 ไลค์แล้ว โอ้ยมาแล้วมาแล้วนะคะ มาแล้ว หิวข้าวไหมลูก เดี๋ยวพี่ลาล่าทอดไข่อยู่ทอดปลาหมึกอยู่เด้อ มาแม่มาแม่ลูกมา กลัวแท้ใดนี่ กลัวนิกกี้เด้ ก็ขอบคุณมากเด้อค่ะ ที่ยังไม่ทิ้งกันนะคะ อย่าทิ้งกันหลายเด้อ สวัสดีภาษาอังกฤษมีตุ๊กตาน่ารัก ยิ้มปากหวอเลยนะคะ พอฟื้นก็ไปเลาะๆ ดูแล้วนะคะ โอ้ ก็จะเอารถออกจากหน้าปู่แล้ว เดี๋ยวจะส่องปู่ก่อน จ้ะ ไปซื้ออะไร ซื้อนม โอ้ย อยากฝากซื้อนมเด้ ฝากได้ไหม โอ้ย ไปโลด เอ้ย เอ้ย อย่าทำน้อง โอ้ ไอ้นิกกี้ อย่าทำน้องแม่ลูก มา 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 เร็ว เร็ว ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บมาเร็วลูก เอ๊ะ เอ๊ะ มันวิ่งเลยนะคะ มาลูก มา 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 โอ้ย ลูกอีแม่ ย่านบ่ลูกบ่ ลาล่า เรียกน้องไปกินข้าวหน่อยลูก ไอ้นิกกี้มันวิ่งจะกัดนะเนี่ย มา มาลูก มา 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 เอาปลาให้น้องกินบ้าง มา อู้ ลูกสาวกำลังทำกับข้าวอยู่นะคะ มาลูก มาเร็ว เร็ว มากิน นี่นะคะ นี่ก็กลัวนะคะ มันกลัวก็เลยวิ่งเลย มองไปทางนั้นดีกว่าเนาะ ลูกสาวกำลังทำกับข้าวอยู่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว แม่จะทำให้กินเด้อ แม่จะเอาให้กินเด้อลูกเด้อ เอาแมงมาหน่อยลูกมา หิวข้าวแท้นี้ ตำข้าวปุ้น เอ้า ทำไมเบาแท้นี่ อันนี้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะตำข้าวปุ้นก่อน จะกินตำข้าวปุ้นด้วย อ่ะ ลูกนี่ นี่ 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 กินนี่ อ่ะ ก็สองท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บุญถมนะคะ บุญถมจันแช่มนะคะ โอ้โห มีหัวใจให้ตั้งกี่ดวงเนาะนี่ หัวใจหกดวงนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าคำใส พ่อฟื้นและที่เฝ้านาให้ลุง อุ้ย ขอบใจมากๆ ชื่นใจเลยนะคะ ที่เฝ้านา นาให้ลุงป้าและเป็นกำลังใจให้ทุกช่องนะคะ ป้า ถ้ามีโอกาสจะไปเยี่ยมถึงที่นะคะ ป้า อุ้ย มาเลย วันที่ 16 นี้ขอให้เจ้ามีโชคมีลาภ ขอให้เจ้าถูกรางวัล ถ้าไม่ถูกรางวัลก็เลขท้ายสามตัวที่เขาหมุนสี่ครั้งนะคะ ขอให้ ถ้านั้นก็เอาไปเลยนะคะ 6 ล้านหรือ 12 ล้าน ให้มานาลุงพลเด้อ วันที่ 16 นะคะ คือถูกรางวัลแล้ววันที่ 17 มาได้เลยนะคะ เอากินเบิดแล้วบ่ลูก กินหมดแล้วดูอีก ดูอีก ดูหน้าอีก เดี๋ยวจะเอาให้กินนะคะ จะกินอยู่บ่ปลาหมึกนี่ลูก กินบ่ปลาหมึก มันร้อนนะ อ่ะ กิน ร้อนมาก <laughs> โอ้ย
แจ่วสำหรับคนขี้คร้าน
อื้อหือ รู้ตัวอีก
อืม
ทำไมมีเกลือมีอะไร
เข้าเมื่อยแต่ แต่ก็เหนียว
ฟื้นค่ะที่ผ่านมาให้ลุงป้าและเป็นกำลังใจให้ทุกช่องนะคะ ขอบคุณนะคะ เป็นอะไรอีกแล้ว ช่องนี้ คลิปนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ก็มีลูกสาว มีหลานสาวกินข้าวอยู่ แล้วก็มีไอ้ตัวนี้ก็รอกินข้าวอยู่ ขอลงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ